สาวนี่ ฮะ บ่ล่ะ
ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
ดื้ออยู่บ่น้องล่ะ
เจ้าดื้อ
หึฮะเพิ่งละว่าสิถามดื้ออยู่บ่ ฮะ แม่นบ่คือน้ำตาเกิ้มหน่วยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญมาอยู่ที่บ้านหนองปากซองเนาะอ่าเมืองอาจสะพังทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่าก็คือ มื้อนี้บ่าวบุญมาอ่าเห็นครอบครัวหนึ่งเนาะ เพิ่นว่าอ่าเป็นแม่ฮ้างหรือว่านางหม้ายเนี่ยเนาะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับลูกสองคนที่มาที่ไปของเลาบ่าวบุญก็ยังบ่ทันได้รู้รายละเอียดเนาะอ่าจั่งใดบ่าวบุญก็สิเข้าไปหาเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าบ่าวบุญก็สิเข้าไปหา เอื้อยเพิ่นเลยเนาะ
เออ แม่ไปขายขนมมาให้
โอ้กำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่
โดยกำลังทอดขนมอยู่
โดยสบายดี
โดยสบายดีสบายดีเด้อลูก
สบายดีสบายดีน้องละ
สบายดีไหมเกีย
เป็นอยู่บ่นี่
สบายด
โดย
ี
<laughs> เป็นตาเพลงแท้นี่บ่ลูกเพลงนี่ ฮะ บ่
เป็นลูกใครบอก
ลูกแม่
อ๋อฮะ
ลูกแม่คุย
ให้แม่
อืม
ฮะ
ลูกอุ้มน้อง
อุ้มน้องโอ้อันนี้อันนี้บ่แม่นแม่บ่
โดยบอกเลยไหม
ฮะ
บ่แม่น ปฏินี่เราเป็น
ป้าบ่
ป้าเลยเราเป็นเราเป็นลูกอันนี้
ฮะ
เราเป็นลูก
เป็นลูกเป็นลูกผู้นี้
เราเป็นแม่
เป็นแม่บ่ อ๋อ
ปติ๊กแล้วเป็นแม่นางมุกอยากว่าสิ
โอ้เจ้าน่ะเป็นแม่ผู้นี้เนาะ
โดยขน้อยเป็นแม่นางมุกนี่อันนี้เป็นลูกน้องสาวมาดินน้ำกัน
อื ม โดย
ว่าก็ขี้เกียจ
อ่าอ่ะโทษเด้อ นี่นี่ อืม อยู่อยู่กันกับลูกสองคนนี่บ่เอื้อย
โดย โดยแม่แหละอยู่กับลูกนี่แหละ
อ๋อ
บ้านรู้แม่มันไม่ได้ไปอยู่ได้
กลางเว้นแล้วก็ บ่
ระเบิดใช่นะระเบิดใส่มือนะ
ระเบิดนะคะเพิ่นติดระเบิดได้หาได้ ย่าน
โดย
ทอด
อ๋ออันนี้ทอดขนมขายบ่เอื้อย
โดยแม่แหละทอดขนมขาย
อ๋อ
หาเงิน
จี้จี้จี้
หาเงินเลี้ยงลูก
โดยหาเงินเลี้ยงลูกซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละ
อืม โดยโดย แล้วแล้วพ่อของเด็กน้อยได้ซะ
พอเด็กน้อยนะเพิ่นบ่อยู่แล้วเพิ่นเสียชีวิตเลย
อ๋อ เสียแต่เหิงแล้วบ่เอื้อย
โดยได้
อันขอโทษเด้อเอื้อยชื่อหยังนะ
ขน้อยฮะ
โดย
ชื่อ ชื่อจริงก็ชื่อมุนทาชื่อหลินชื่อติ๊ก
ชื่อติ๊กเนาะเอื้อยติ๊กเนาะจักอายุจักปีแล้วนะเอื้อยน่ะ
โดย สี่สิบปลายเลยได้
สี่สิบปลายโอ
เกิด้ปีพันเก้า
ย
อาจะกินน้ำ
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเด้
ปฏิจะมีน้ำบ่อยากกิน
โดย อืมอันนี้ก็เป็นเรือนชานเจ้าเลยบ่
ปฏิ
โดยเฮือนน้องกับป้าเป็นเฮือนข่อยอยู่เลยข่อยอยู่สองสามปีเลยเด้
แก้วปฏิเอ้ย จะมีน้ำบ่อยากกินเด้
อ๋อ
สามปีสี่ปีนี้เลยเด้
อยากกินน้ำ
เพิ่นให้อยู่ อยู่เฮือนตูบเฮือนเฮือนน้องหั้นแหล้วเขาบ่อยู่เขาไปไทยแล้วก็
โดยโดย โอ
อ้ยู่เขาไปหาเงินเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานเขาเด้
อันนั้นเรือนหลังใหญ่นี่เป็นเรือนน้องบ่
โดย
อืมแต่ว่าเจ้านี่อยู่นี่
โดยนั่นแหละ
เป็นกระตุบนี่เนาะ
ยังบ่ทันมีเด้หานี่แหละ
โดย หานี่เนาะ
เลี้ยงลูกใหญ่จักหน่อยโฮมได้พู้นแหล้วจั่งสิได้เนาะ
ค้าขาย อืม
ตามทุกข์ยามยากนี่แหละจักจักปีบ่ฮู้แหละ
โดย เวลาเวลาไปขายได้ซะเอื้อยอันลูกอยู่กับไผซะ
ปะอยู่นำเอื้อน้องแหละไปลิ้นกับพ่อเฒ่าไปตามลำพังมันหั้นแหละ
อืม
ไป
อายุจักปีแล้วเพิ่นน่ะ
สี่ปีนี้
สี่ปีนี้เนาะ
โดย
อืม โดยโดย อันอยู่อยู่นี่ได้จักปีแล้วเอื้อย
สามปีสี่ปีนี้แหละนี่อยู่นี่ก็
อยู่นี่บ่
โดย
อ๋อแต่ก่อนน่ะเอื้อยอยู่อยู่ไทยบ่
ไปไทย อยู่นำพ่อนำแม่แหล้วไปไทยก็ บ่ได้โดนดอกไปไทยก็ได้ปีสองปีแล้วก็มาหั้นนะ
อืม
ชีวิตมันบ่นั่นแล้วก็ได้ผัวแล้วมันบ่
โดยโดย
สมบูรณ์แล้วก็เลยมา มาอยู่
โดย
มาแล้วก็ไปบ่ได้แล้วบ่มีเงินแล้ว
โดย ก็เลยมาอ่าค้าขายอันนี้เนาะตอนนี้ขนมขายขนมก็หยังเอื้อย
โดย ขายขนมกับหวาน หวานก็มื้ออื่นเช้าพู้น
อืมเนาะขนม ขนมกับหวานไปขายนี่ไกลอยู่บ่เอื้อยไปแต่ละมื้อ
ไกลแหละ
อืม
เลาะฮอดโพนผาง
โดย
ก็เขตเมืองเราอยู่แต่ว่ามันไกลเนาะอยู่มันสิตกเป็น
โดย
จักจักหลักเด้มันเกือบเป็นซาวหลักพู้นบ่
อืมหา หาเงินเลี้ยงลูกเพียงลำพัง
โดย
อืม
ไปขายก็สามสี่โมงพู้นแหล้วฮอดเรือนก็
โดยโดย ไปนี่ออกจากบ้านแต่เช้าบ่เอื้อย
โดยเช้าได้หกโมงเช้าออก
อ๋อ
กลับมาก็สามสี่โมงแลง
โดยโดย อืม
คันรถซ้อก็ จูงมา
อ๋อรถแบบว่ามีแบบว่ารถเสียรถหยังอีกบ่แบบว่า
โดย
อืม เพราะว่ารถเห็นรถอ่าจอดอยู่ก็เก่าๆเนาะ
โดยแม่นแหละ
อืม รถนั้นเนาะที่ว่าอันเอื้อยไปอันทำมาหากินน่ะเนาะ
โดย
โอ้
เพแล้วไปให้น้องใช้น้องแปลงให้ หาเขาแปลงให้
เป็นเป็นรถเอื้อยเองเลยบ่
โดย
อ๋อ
รถก็เก่าๆซั้นแหละ เที่ยวแต่เพมัน
โดย
<laughs> มันโทรมแรง
<chuckles> โดย อืม โดยอยู่กันสองคนกับลูกนี่บ่ย้านบ่เอื้อยนี่คือ
บ่เราเคยอยู่แล้วก็อยู่ไป
อ่า อืม
ทุกข์ยากแล้วไผบ่สิมาเอาเพียงบ่
โอ
มีแนว้ให้ปุ้นดอก
โดยโดย อืมหาเงินซื้อข้าวซื้อน้ำกินบ่เอื้อยหรือว่า
โดยแม่นแหละ
อ๋อ
ผู้เพิ่นสงสารเพิ่นก็ให้ข้าวอีกหั้นเด้คือแบบนี้แหละเด้
อ๋อ
ขน้อยก็ได้ข้าวมาอยู่
โดยโดย
เมื่อวานก็ได้สี่โลสองถุงเขาให้ซี้นะ
โอ้เวลาไปขายของสิบ่
โดย
โอ้คือแบบว่าเราเราไปขายเรื่อยแล้วบัดนี้เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสงสาร
เออ เพิ่นสงสารเราบ่ได้เฮ็ดนาเด้
โอ้บ่มีนาบ่เอื้อย
โดย
อืมญาติพี่น้องนี่จักคนจ้ะ
สิบปลายคนน่ะบ่ได้อยู่เขาก็ไปหาหั้นแหละเนาะตามทุกข์ตามยากแล้วไผก็ได้
โดยก็อ่าครอบครัวไผครอบครัวมัน
เออ โดยแม่นแหละ
ก็คือเอื้อยนี่ก็
ครอบครัวเอื้อย
อ่าอยู่ครอบครัวเอื้อยแต่ว่าก็หาอยู่หากินก็ยังบ่สมบูรณ์เนาะ
ก็ยังบ่สมบูรณ์หั้นแหละ โดย
อืมโดยโดยหาอ่าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผู้เดียวเนาะ
โดย
เพราะว่าผู้เป็นอ่าผัวได้เสียแล้วเนาะ
คัน โดย
อืมเพิ่นเป็นหยังล่ะเอื้อยเพิ่นป่วยแบบใด
เป็นไข้เป็นอันนี้แหละ
อืมโดยมีลูกนำกันผู้หนึ่ง
โดย
โอ้โดยโดยโดยก็ตอนนี้ก็พอได้แต่ขายขนมพอได้เลี้ยงอ่าลูกเลี้ยงเต้าเนาะพี่น้องก็
โดยแม่น โดย
นอกจากอ่าขายขนมแล้วก็บ่ได้เฮ็ดหยังบ่เอื้อย
บ่บ่มี
อืมก็มีแต่ขายขนมแหล้วเนาะแต่ละมื้อนี่
มีแต่ขายขนมหวานนั่นแหละ
โอ้
ตามตลาดนัดเด้
ไปคุมื้อบ่ได้ขาดเลย
บามื้อ
อ๋อ
มื้อนี้ก็มาซื้อดงเห็นเนาะซื้อดงเห็นออกมาเราก็เกียมมื้ออื่นเราก็ออกไปขายหั้นนะ
อ๋ออันนี้อันนี้คือเตรียมเตรียมไว้บ่นี่น่ะ
ไปขาย โดยแม่นแหละ
มื้ออื่นพู้นบ่สิไปนี่น่ะ
โดยแม่นแหละ
โอ้คือ
เกียมเมี้ยน
อันนี้มื้อนี้น่ะคือเอื้อยกลับมาแล้ว
โดย
โอ
ไปเอาเครื่องขายนำเขามาเฮ็ด
้ โดยโดยโดยอันนี้คือกลับมาแล้วก็กลับมาอ่าเตรียมเครื่องเตรียมของมื้ออื่นจั่งออกไปแต่เช้า
โดยแม่นแหละออกหกโมงเช้า
โอ้เนาะของเรา <laughs>
ขนมก็ยังทันได้สุกหลายหาก็ได้หม้อหนึ่ง
โดยโดย
มากินเบิ่งบ่
นี่นะ โดยอาชิมเดี๋ยวสิชิมดอก <laughs> อันนี้ลูกสาวเนาะ
<laughs> ชิมเบิ่งดู โดย
<laughs> ดื้ออยู่บ่ลูกสาวนี่ฮะบ่ล่ะ
ตอบเพิ่นได้ไหมลูก
ดื้ออยู่บ่น้องล่ะ
เจ้าดื้อ
หึฮะเบิ่งละว่าสิถามดื้ออยู่บ่ฮะแม่นบ่คือน้ำตาเกิ้มหน่วยจ้ะบ่
สุดยอด
ดื้อจักเวลาแม่บอกนี่บ่ฮะน้ำตาเกิ้มเด้นี่เออกินบ่นมล่ะว่าสิเอานมให้กินกินบ่เออเดี๋ยวเราบ่าวไปเอานมให้เด้อนั่งท่าอยู่นี่เด้อ <laughs>
นั่งนะแม่
อ่ะ
ถูหญ้าก่อน
เฮ็ดได้กันเฮ็ดได้กันเด้
เด้อ
อเอ้ย
ขอบใจก่อน
เนาะรู้จักความอยู่จะบ่ได้ดื้อตัวนี่
บัดดื้อบัดบ่
กินกินกินเบิดอยู่บ่นี่ฮะ
เบิดหั้นแหละคันให้ได้
อืมเลย
บ่ค่อยซื้อให้เพิ่นไปได้หาเงินบ่ค่อยได้เด้
อืม
แบบ สองสามมื้อหนึ่งให้กินแล้วขวดหนึ่งบ่ให้กินหลายขนมก็
โดย โอ้
กินขนมแม่ฉันไปจั่งซื้อให้
โดย กินให้ซื้อ
ประหยัดแหน่
ซื้อให้กินอยู่แต่ซื้อแบบประหยัดเนาะ
ประหยัด โดย
อืม
บ่ให้กินหลายแม่หาเงินบ่ได้บ่บอก
โดยก็หาเงินบ่ทันเนาะเอื้อย
โดย
โดยอันขายแบบ
ถ้า
เอื้อยไปขายนี่แบบว่า
ถ่านก็มีแต่ถ่านหมุน
กำไรนี่ได้มื้อหนึ่งประมาณเท่าใด
รวมทั้งหวานทั้งนั้นก็สี่สิบห้าสิบนี่แหละลบเหลือค่าน้ำมูกน้ำมันก็ได้
อื มก็ได้บ่หลายเนาะ
มัน โดย
ก็
ค่าน้ำมันมันแพงแล้วก็ลบหั้นลบนี่มันบ่ค่อยได้เครื่องขายก็แพงเบิดนะ
โดย อืมเพราะว่าของของของทุกอย่างขึ้นราคาเบิดเนาะเอื้อย
ขึ้นราคาเบิด โดยน้ำตงน้ำตาลก็ขึ้นราคาเบิดแป้งก็ขึ้นราคา
โดยโดย โดยโดยก็ยังดีเนาะที่ว่าอ่าเอื้อยยังมีอาชีพอ่าขายขนมเนาะ
โดยแม่นแหละซั้นแล้วโอ้ยคันหายังบ่เป็นแฮ่งตายเลยมาแล้วก็
โดย โดย <chuckles>
จัก
อืม
จักสิเฮ็ดพิหยังไปรับจ้างเพียงแหละ
อืม
บัดไปอยู่นำคนทางไกลเราผัดบ่ค่อยเป็นไปหั้นนะ
ถ้าว่า โดย
แต่ไปส่ำนั้นก็ยังบ่คือหมู่ลบมา
อืมคือ
หมู่
อ่ามาอันนี้ขายขนมได้หลายปีแล้วบ่เอื้อย
โดยหลายปีแล้ว
อ๋อ
แต่มาแล้วก็เฮ็ดขายมาตลอดเด้
อืมตอนนี้ก็อาชีพหลักๆก็ขายขนมอย่างเดียวเนาะ
โดยทอดมันทอดกล้วยหั้นมันกล้วยหยังก็แพงช่วงนี้โอ้ย
คือ อืมแบบประเภทอ่าเฮ็ดนาเฮ็ดหยังเอื้อยบ่ได้มีบ่
บ่มีแต่ไปเฮ็ดนำเพิ่นนาน้อยๆนี่แหละ
อืม
นาน้อยๆเฮ็ดก็รวมไว้นำเพิ่น
โดยโดย
ก็ได้กินอยู่ก็บ่ได้ประมาทดอกเนาะ
โดย
นาบ่กว้างก็เพิ่นก็บ่กุ้มคือกันหั้นนะลูกหลานหลายก็
อ๋อ
เราก็ซื้อ
แบบว่าครอบครัวก็มีญาติพี่น้องหลายคนเนาะ
โดยแม่นแหละ
อืมอืมอันนี้เนาะที่ว่าอันนี้
โดยถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองโอ
กับ้แป้ง
นี่เนาะ
ซุปแป้งเด้
อืม
ถ้าเรามีมันก็เอามันมาลงเด้
โดยขายก้อนได้ไหนนี่น่ะ
ก้อนละพันหกก้อนห้าพันกีบมันแพ้งเด้หั้นกำไรมันหมิ่น
โอ โดยโดย
ตอนน่ะแป้งมันบ่แพงโลสี่พันก็เราขายก็หลายแหน่
โดยอืมเพราะว่าของทุกอย่างก็แพงเนาะคือเอื้อยเลาว่านั่นแหละก็เราก็ต้องอ่าปรับราคาขึ้นนำบ่
โดย โดยแม่นแหละ
อืมขายกว่าสิเบิดแต่ละมื้อนี่ก็ใช้เวลาโดนนานนี่แหละเนาะเอื้อย
โดยจนเท่าใดชั่วโมงสามสี่สี่ห้าชั่วโมงพู้นแหล้ว
อืม โดย แบบว่า บางเทื่อก็ได้เอาลูกไปนำอยู่บ่เอื้อย
โดยเอาไป
อืมถ้าขายบ่เบิดเดะซะต้อง
เอาไปนำไปเลาะนำ
อืม
ถือไปหากับปะปีนี้แล้วแต่เก่าก็ถือไปนำ
โอ้เอาไปแต่ยังน้อยพู้
โดย
โอ้
แต่มันยังน้อยใส่กระตาไปนำ
เอาใส่กะต่าไป
โดย
<chuckles> โอ้ลำบากอีหลีเด้อซั้นเนาะนี่
โดยแต่ยังน้อยใส่กระตาใส่เข่ง
อืม
เขาจ้องกั้งเอา
ไปกะ
แพกั้งเอาลางเทื่อก็เอาสาดกั้งเอาเขาหัวแหละมาโอ้ยเขาว่าติ๊กเอ้ยเฮ็ดไปซั่นบ่กับลูกน่ะบ่วะ
โดย ไปไปตอนอันเฮ็ดใหม่ๆนี่มีรถอยู่บ่เอื้อยหรือว่า
โดยก็รถนี่แหละเพิ่นให้
รถอันคันอันนี้นะเนาะ
โดยเพิ่นให้นี่แหละ
คันไอ้ อ๋อ
รถก็มูลพ่อแม่เลยให้เท่านั้นแหละเพิ่นบ่มีเพิ่นก็ได้
โดย โดยรถก็ซ่อมๆเพๆอยู่เนาะตอนนี้เนาะอ๋อ
โดย สมๆอยู่
<chuckles>
เขาหากันแล้วเอาไปซ่อมป้ายร้านแต่วานนี่
โดย
บอกเขาซ่อมให้แน่แปลงให้แน่เปลี่ยนให้แน่หาได้ก็จังส่งเพิ่นคืนเพิ่น
อืมโดยโดย
ติดหนี้ร้านซ่อม <laughs> เที่ยวเขาซ่อมสองเทื่อสามเทื่อ
อ่าก็เห็นอยู่เนาะรถเอื้อยก็เนาะเก่าๆเนาะรถอ่าแต่เฮิงแหละพี่น้องก็
โดย โดย เฮิงแลรถจัก
เฮิงแล้วแต่ว่าก็สิอันซ่อมแหน่เพแหน่เนาะ
โดย
เพราะว่าตามสภาพที่ว่าใช้งานมาโดนน่ะเนาะเบิ่งสภาพรถก็โดยก็มีอยากได้คันใหม่ก็บ่มีเงินซื้อเนาะ
โดยแม่นแหละ โดยอยากได้คันใหม่บ่มีเงินซื้อจักสิว่า
อืม <chuckles> พอได้อันเครื่องทำมาหากิน
พอได้อยู่พอได้กินนี่แหละพอได้เลี้ยงชีวิต
โดยโดย
เว้าแล้วก็อยากได้เรือนก็บ่ได้อยากได้รถคันใหม่ก็บ่ได้
อืมน้ำในเด้สิเอื้อยใช้ใช้ซะ
ใช้เรือนน้องพู้นแหละไปตักอยู่พู้น
น้ำเป่งเอาบ่
โดยแม่นแหละ
อ๋อน้ำในนี่คือใช้น้ำนองเนาะ
เป่งเอา โดย
แต่ฟืนไฟนี่บ่มีบ่
ใต้ บ่
โอ้ใช้ไฟโซลาร์เซลล์
แม่นแหละ
โอ
ใช้ไฟโซลาร์เซลล์นั่นแหละ
้ โดยโดยโดย
สามสี่ปีแล้วแหละใช้ก็ได้
อื
แต่มาอยู่แหละ
ม โดย
แต่ออกแต่พ่อแต่แม่ก็อันนี้ก็แม่ซื้อให้
โอ้ <chuckles> จ้าๆ
บ่มีเด้
อืม
มาประสบทุกข์ยากแล้วก็เฮ็ดได้ซะ
โดยแต่ข้าวน้ำนี่ก็อ่าหาซื้อกินเนาะ
โดยหาซื้อกิน
อืมโดยโดยซื้อซื้อมาเทื่อละจักโลน่ะเอื้อยแบบว่าเอื้อยไปขายของมาได้
หลาน เทื่อสามสี่โลห้าโลนี่แหละ
อืม
เฮาบ่หลายคนเด้สองแม่ลูกหนึ่ง
โดย
ไปก็เฮามาเพื่อลูกเพื่อหลานนั่นแหละเขามาลิ้นก็ให้กินหั้นนะ
โดยอ๋อโดยโดยแต่ก็มีมีแบบว่าติดไว้นี่สี่ห้าโลสี่ห้าโลเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยจั่งซี้
แบบพอบ่ให้ขาดหั้นนะ
จ้าๆอืม
ลูกหลานมาบัดเพิ่นบ่กุ้มกินเบิดกินก็เพิ่นมาแล่นมาผัดเห็นมีอยู่ในติ๊บ
โดย
ก็ใครแน่ลูกหลานได้กินค่ะ
อืมอ่ามื้อ
ลูกเฮาลูกเพิ่นแน่หั้นแหละ
โดย
เฮาก็ปะนำเพิ่นเฮาบ่ได้ถือไปช่วงนี้
อ๋อ
นั่นแหละเพิ่นจังขี้ดื้อแน่หั้นแหละ
โดยก็คือ
เฮาบ่ได้ค่อย
ดื้อจากสาเหตุอันเพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่เนาะบ่ได้เอื้อยบ่ได้ค่อยอยู่นำเพิ่นคือเอื้อยต้องออกไปหาค้าขาย
เออแม่นแหละ แม่นแหละ โดยปะ
โดยโดย
ปะเพิ่นเด้เฮาบ่มีเวลาอยู่โรงเรียนก็ยังบ่ได้ไปค่ะ
อืม อ๋อยังบ่ได้เข้าบ่
โดย
โอ้ ยังบ่ได้เข้าเนาะสี่ปีแล้วอายุเพิ่นก็
แม่นแหละ
อืม
ยังบ่ได้ไปผาก
ปีหน้าปีหน้าบ่เข้า
ปีหน้าพู้นแหล้วเขาก็
เพราะว่าสี่ปีแล้วเนาะ อืมโดยโดยก็
ก็หาไอ้น้องนั่นแหละลูกน้องสาวแล้วเขาใหญ่ ใส่เขาไปส่ง
โดย โดย
คันเขาสิไปให้ว่า
ไกลบ่โรงเรียน
พู้นแหละบ้านใหญ่พู้นแหละไกลหั้นแหละ
อื
สามหลักพู้เพื่อฮอดบ้านก็
ม ป๊าโตไกลอีหลีเนาะ
โดย
เพิ่น มีรถมีรางอยู่ว่าไปส่งก็
ซุมน้องซุมหลานเพิ่นก็มีหั้นแหละ
อ๋อเวลาอันถ้าว่าปีหน้าเนาะ
โดย
ถ้าเอาเข้านะ อืมโดยโดย
คันรถอันคันว่าโรงเรียนเพิ่นเปิดเลี้ยงเพราะว่าจ่ายค่าก็แพงเด้เพิ่นเว้า
อ๋อ
หากเพิ่นมาหาเก็บเอา
โดย
เพิ่นเปิดนะเพิ่นประกาศนะ
อืม
เอาเด็กน้อยไปโรงเรียนเด้อวะ
โดย
เดือนหนึ่งสี่แสนกีบ
เดือนหนึ่งสี่แสนกีบ
แม่
โอ้
กินอยู่นำเพิ่นเด้เครื่องนุ่งเฮาเกียมให้
เครื่องนุ่งของเพิ่นบ่คือของเรา
ของเฮาแหละเกียมให้ลูกไปนะแต่ว่ายามเช้าแล้วเพิ่นมาเอาเพิ่นว่ายามมื้อแลงมาส่งจั่งซี้นะ
อ๋อ โดยแต่ว่าเดือนหนึ่งสี่แสน
โดยเฮา
โอ้
หาเงินบ่ได้
ก็เลยยังบ่ทันเอาเข้าเนาะ
โดย
อืม โดยโดย
ก็เลยบ่ได้เอาเข้าก็ปะนั้น
ถ้าถ้าว่าเอาเข้านี่ก็คือเดือนหนึ่งสี่แสน
โดยแม่นแหละ
โอ้ โดยโดยโดย
คันมีเงินหาได้ก็อยากส่งเรียนอยู่
โดยก็ เพราะว่าซุมื้อนี้ก็ยังหาบ่เที่ยงบ่ทันเนาะ
โดย
อืมค้าขายซี้นะพี่น้อง
พอได้อยู่ได้กินซื่อๆ
พอได้อยู่ได้กินอยู่ แต่ก็
เข้าโรงเรียนธรรมดาแหละคันได้เข้าก็ได้
โดยโดย อืม อ่ามื้อนี้เรามีข้าวติดรถมาอยู่เนาะเดี๋ยวเราสิเอามาให้เอื้อยเด้อซั้นเด้อ
โดย
เด้อพอได้มาอ่าสู่ลูกสู่หลานหรือว่าสู่ลูกสู่เต้ากินเนาะเวลาอ่าเอื้อยเอื้อยบ่อยู่ก็แบบว่ามีผู้ดูแล
โดยโดย
ลูกเอื้อยเนาะ
โดย
โดยโดย
น้องสาวแหละ
อ่า
บ้านใกล้กัน
โดยโดยอืมเดี๋ยวเราไปเอาข้าวกันซะเอื้อย อ่าเอาข้าวไปให้ เอื้อยมา สู่ลูกกินเนาะ
โดย
โดยเพราะว่าเอื้อยก็หาค้าขายบางเทื่อมื้อใดบ่ทันเนาะ
โดยมือได้มือลุบ
อืม <laughs> ค้า
<laughs> ฝนตกหลายก็ลุบ
โอ้ตกถ้าฝนตกเราก็ขายอ่าบ่ได้เนาะเพราะว่าบ่มีลูกค้า
ขายบ่ได้อีกเออบ่ขาดอีกแล้วก็บ่มีลูกค้า
โดยโดย โดย อืมเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้มันก็ขายบ่ได้ขนมนี่เนาะ
โดย
เพราะว่าเราทอดอ่าได้แต่มื้อเดียวนะว่าง่ายเนาะ
แม่นแหละหวานก็มื้อเดียวหั้นแหละ
อืม โดยโดยคือ
ขายบ่ได้ก็ลุบทุน
อืมโดยโดย อ่าบัดนี้เราสิบอกอ่าเจ้าของข้าวนี่เด้อเอื้อย
โดย
ก็ เพิ่นได้ฝากเงินมาให้เราไว้ซื้อข้าวอันช่วยเหลือเบื้องต้นก่อนที่ว่าบ่มีข้าวน้ำกินอีหลีเพิ่นว่าขาดแคลนเนาะ
โดย
อ่าเพิ่นอยู่ทางอ่า
โดย
ประเทศนอกพู้นแหละอ่าอยู่เยอรมันเนาะเพิ่นชื่ออ่า
โดย มาแต่ไกลเนาะ
เอื้อย เอื้อยเอื้อยน้ำผึ้งเนาะโดยก็ให้เอื้อยฝากขอบบุญขอบคุณเพิ่นผ่านทางนี้ก็ได้เนาะ
บริษัทของเอื้อยน้ำผึ้ง โดย
อ่า
ขอขอบมกขอบใจเพิ่นแหน่เด้อฝากขอบใจเพิ่นแหน่ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อสุขภาพเข้มแข็งสาธุ
โดย โดยเอื้อยก็สู้ๆเนาะเลี้ยงลูกผู้เดียวก็
โดย
ให้อ่าค้าขายกำไรดีๆขายเบิดคุมื้อเนาะ
โดยสมพรปากเด้อ
โดย <laughs> โดย
<laughs> เบิดคุมื้อมาเฮือนไวๆแหน่
อ่า โดยสิได้มาอันอยู่นำลูกนำเต้าเนาะ
โดย
โดยโดยอ้าจั่งใดก็
ไปมื้อใดก็ สามสี่โมงจั่งฮอดเฮือน
อ๋อโดยโดย
สู้ชีวิตนี่ได้ซะความทุกข์ยาก
โดย อ่าอ้าจั่งใดก็สู้ๆเนาะเอื้อยอ่ามื้อหน้ามื้อในผ่านมาก็สิมาเยี่ยมยามถามไถ่
โดย โดย
โดยอ่าบัดนี้เราก็สิขอตัวเดินทางไปก่อนบัดนี้เนาะค่ำมืดแล้วบัดนี้
โดย
โดยโดยอ่าสบายดีเด้อเอื้อยเนาะสู้ๆโดย
เจ้าสบายดี
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บเออ โดยโดยนี่ก็เป็นหลานแล้วเนาะพี่น้องเนาะอายุจักปีแล้วจัน ฮะ
เออ
บ่
ฮะ
อะไร
เจ้าบ่ฮู้บ่ ฮะ
บอก
ชื่อชื่อหยังฉะชื่อหยัง
กะเกียเกีย
ฮะ
คือเกีย
ชื่อเกียร์ โดย <laughs> โดยโดย เนาะน้องเพิ่นก็ยังน้อยๆพี่น้องเอ้ยก็รู้จักความอยู่ก็บ่ดื้อปานใดอันนี้ก็สิเป็นอ่ารถเลาเนาะรถเลาเก่าๆพี่น้องที่ว่าเลาอ่าทำมาค้าขายอ่าที่ว่าไปขายข้าวต้มขนมอะเนาะ อืม ก็ซ่อมๆแปลงๆอะนะพี่น้องเพราะว่ามันก็เก่าแล้วเนาะตาม อายุขัย
ขายขนม
รถขายขนมบ่หำโอ้โดยโดยโดยเนาะ
ขนมเราขาย
โดย <laughs> อันนี้ก็เป็นอ่าสภาพเรือนชานที่ว่าเราอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางนี้ก็ผาข้างก็บ่มีพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่อ่าข้างนั้น อืมก็ถามเลาว่าเจ้าว่าย้านบ่อันตรายบ่เลาก็ เคยอยู่แหละเนาะก็ถามว่าย้านบ่มันก็มีอ่าเด็กน้อยเนาะแต่ว่า เราก็จักสิย้านหยังล่ะว่าเราก็ทุกข์ยากจักเขาสิมาปล้นเอาหยังล่ะว่าแต่ว่าก็ฝนตกมาฝนสาดนี่ก็เปียกอยู่ดอกเพราะว่า ผ้ากระจาดนี่ขาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญ ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางอ่าพี่น้ำผึ้งเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้ฝากเงินมาไว้ให้บ่าวบุญซื้อข้าวสารไว้ตั้งแต่โดนๆแล้วเนาะก็มื้อนี้บ่าวบุญก็ได้อ่านำข้าวสารมาให้ครอบครัวนี้เนาะที่ว่าเราขาดแคลนนี่เนาะพี่น้องก็บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพี่น้ำผึ้งเนาะเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพู้นก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสู่มีก็ขอให้อ่าเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนสาธุอ่าก่อนอื่นบ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณทางพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องอ่าช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าเนาะ ก็จั่งใดก็มื้อนี้บ่าวบุญก็สิต้องเดินทางไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอ่ามืดๆค่ำๆมาแล้วเนาะก็สิต้องเดินทางแล้วพ่อแม่พี่น้องจั่งใดก็ไว้พ้อไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้บ่าวบุญสิต้องเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี